เอ็มมุกฟาย มูฟวี่อินไซด์
The Beast Within พันธุ์สยองซ่อนนรก หนังผีวิดีโอเก่า สวัสดีและยินดีต้อนรับคอหนังสยองขวัญทุกท่านเข้าสู่รายการหนังผีวิดีโอเก่า รายการที่จะนำเอาเรื่องเล่าเขย่าวขวัญ ความน่ากลัวสยดสยองของภาพยนตร์ในอดีต มานำเสนอถึงเรื่องราวและรายละเอียดแบบเจาะลึกให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกัน และสำหรับในตอนนี้นะครับ ผมจะขอพาทุกท่านตื่นเต้นสยองขวัญไปกับภาพยนตร์ที่มีชื่อว่า The Beast Within พันธุ์สยองซ่อนนรก ซึ่งเป็นภาพยนตร์สยองขวัญในปี 1982 ที่เล่าเรื่องราวของไมเคิลเด็กหนุ่มวัย 17 ปี ที่กำลังเติบโตเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์ และมันถึงเวลาแล้วที่ไมเคิลจะต้องเติบโตเป็นอะไรบางอย่างที่มันไม่ใช่คน บนเส้นทางถนนสายเปลี่ยวในค่ำคืนอันมืดมิด สองคู่รักสามีภรรยา อีไลและแคโรไลน์ได้บังเอิญขับรถเสียหลักตกข้างทาง จนไม่สามารถเดินทางไปต่อได้ทำให้อีไลต้องเดินกลับเข้าไปในเมืองเพื่อตามคนมาช่วยเหลือ โดยทิ้งให้แคโรไลน์คอยเฝ้าอยู่ที่รถเพียงลำพัง แต่เหตุการณ์กลับเลวร้ายยิ่งขึ้น เมื่อสุนัขที่ทั้งคู่พามาด้วยได้วิ่งพลัดหลงเข้าไปในป่า และแคโรไลน์ก็ตัดสินใจวิ่งไล่ตามมันไป แต่ทันใดนั้นเธอได้ถูกสัตว์ร้ายร่างกายคล้ายมนุษย์ จับเธอข่มขืนจนสำเร็จความใคร่ และเมื่ออีไลกลับมาถึงที่นั่น เขาพบภรรยาของเขาในสภาพถูกทำร้ายนอนเปลือยกายอยู่ในป่า อีไลจึงรีบนำร่างที่หมดสติของเธอพาขึ้นรถไปยังโรงพยาบาลในทันที 17 ปีต่อมาเด็กหนุ่มที่ชื่อว่าไมเคิลซึ่งเป็นลูกชายของอีไลและแคโรไลน์ได้ล้มป่วยลงอย่างกระทันหันจากภาวะการเจริญเติบโตที่ผิดปกติในต่อมใต้สมองซึ่งทางการแพทย์ก็ไม่สามารถวินิจฉัยยืนยันว่าอาการป่วยของไมเคิลนั้นเกิดจากสาเหตุอะไรกันแน่ทำให้อีไลและแคโรไลน์จำเป็นต้องสืบหาตัวตนพ่อแท้ๆของไมเคิลซึ่งก็คือคนที่เคยข่มขืนแคโรไลน์เมื่อ 17 ปีก่อนเพราะบางสิ่งในพันธุกรรมของเขาอาจจะช่วยรักษาอาการป่วยของไมเคิลได้ ทำให้ต่อมาสองสามีภรรยาได้เดินทางไปที่เมืองมิสซิสซิปปีเพื่อสืบหาข้อมูลของชายที่เคยข่มขืนแคโรไลน์แต่เมื่อพวกเขาไปถึงที่นั่นทั้งผู้พิพากษาเคอร์วินและเอ็ดวินเจ้าของหนังสือพิมพ์ของเมืองดูไม่ค่อยเต็มใจที่จะให้ข้อมูลมากมายเท่าไรนัก จนกระทั่งแคโรไลน์ได้พบข่าวของชายที่ชื่อไลโอเนลเคอร์วินที่ถูกฆ่าตายในช่วงเวลาไล่เลี่ยที่แคโรไลน์นั้นถูกข่มขืน หลังจากนั้นทั้งสองจึงได้นำข้อมูลที่ได้มาไปปรึกษากับนายอำเภอ นายอำเภอจึงเล่าให้ฟังว่าเมื่อ 17 ปีก่อนชายที่ชื่อไลโอเนลเคอร์วินได้ถูกฆ่าตายจากเหตุการณ์โดนสัตว์ป่าทำร้ายและกัดกินศพและคดีนี้ได้ถูกปิดลงไปนานแล้ว ในคืนนั้นเองไมเคิลได้แอบหนีออกจากโรงพยาบาลและขับรถมุ่งหน้าไปที่เมืองมิสซิสซิปปีซึ่งจุดหมายก็คือบ้านร้างหลังหนึ่งที่เขามักจะเห็นมันอยู่ในความฝันมันเป็นบ้านร้างที่มีห้องใต้ดินสถานที่ที่เคยกักขังบางสิ่งบางอย่างอยู่ที่นั่น แต่แล้วไมเคิลก็ได้ยินเสียงบางอย่างสั่งให้เขาเดินทางไปที่บ้านของเอ็ดวิน ซึ่งเมื่อไมเคิลไปถึงที่นั่นเอ็ดวินบังเอิญคิดว่าไมเคิลเป็นเด็กที่มาส่งของทำให้เอ็ดวินจึงได้เชื้อเชิญไมเคิลให้เข้ามาในบ้าน แต่แล้วเสียงดังคล้ายจักจั่นก็ดังขึ้นในหัวของไมเคิลทำให้ไมเคิลเกิดคลุ้มคลั่งและกัดกินเนื้อของเอ็ดวิน หลังจากที่ไมเคิลได้ลงมือฆ่าเอ็ดวิน ไมเคิลได้เดินโซซัดโซเซจนมาหมดสติอยู่ที่หน้าบ้านหลังหนึ่งซึ่งเป็นบ้านของเด็กสาวที่ชื่อว่าอแมนดา อแมนดาจึงโทรศัพท์ติดต่อตำรวจและพาตัวของไมเคิลกลับไปพักผ่อนที่โรงพยาบาล เช้าวันต่อมาผู้พิพากษาเคอร์วินไม่เห็นเอ็ดวินพี่ชายของเขามาทำงานและเมื่อเขาออกไปตามหาเอ็ดวินที่บ้านปรากฏว่าเขาได้พบศพของเอ็ดวินนอนเสียชีวิตอย่างสยดสยองอยู่ภายในห้องครัวและมือข้างขวาของศพได้หายไป ในวันนั้นเองไมเคิลได้แอบหนีออกจากโรงพยาบาลเพื่อไปขอบคุณอแมนดาที่ช่วยเหลือเขาเมื่อคืนก่อนทำให้ต่อมาหนุ่มสาวทั้งสองจึงได้ริเริ่มสานความสัมพันธ์ แต่ขณะที่ทั้งคู่กำลังแอบมาพลอดรักกันอยู่ที่ริมหนองน้ำสุนัขของอแมนดาก็บังเอิญพบชิ้นส่วนมือข้างขวาซึ่งเป็นมือที่หายไปจากศพของเอ็ดวิน เมื่อนายอำเภอมาถึงที่เกิดเหตุเป็นเวลาเดียวกันที่ฮอเรสออกมาตามหาอแมนดาลูกสาวของเขาและด้วยความที่เป็นคนหวงลูกสาวฮอเรสสั่งห้ามไม่ให้ไมเคิลมายุ่งวุ่นวายกับลูกสาวของเขาอย่างเด็ดขาด หลายชั่วโมงผ่านไปทั้งนายอำเภอและเจ้าหน้าที่ได้ขุดพบชิ้นส่วนกระดูกมนุษย์มากมายในที่เกิดเหตุหมอชุนเมเกอร์ที่ตรวจทางนิติเวชเบื้องต้นพบว่าหนึ่งในชิ้นส่วนที่ขุดพบเป็นกระดูกของหญิงแก่ที่ชื่อเอมิลี่ซึ่งเป็นอดีตคนไข้ของเขาโดยสังเกตจากเบ้ากระดูกสะโพกที่เป็นเหล็ก ต่อมานายอำเภอได้ซักถามเด็กสเตอร์ซึ่งเป็นสัปเหร่อของเมืองว่ากระดูกของหญิงแก่ที่ชื่อเอมิลี่ที่เคยฝังอยู่ในสุสานมันไปอยู่ที่บึงหนองน้ำได้อย่างไรซึ่งเด็กสเตอร์เองยอมรับว่าเขาเป็นคนที่ฝังศพของหญิงแก่เอมิลี่แต่ตัวเขาปฏิเสธว่าไม่รู้ไม่เห็นเรื่องเกี่ยวกับศพที่หายไปจากสุสาน หลังจากที่ทุกคนกลับออกไปเด็กสเตอร์ได้โทรศัพท์เรียกร้องเงินจากผู้พิพากษาเพื่อแลกกับความลับที่เขาต้องปกปิด ขณะเดียวกันที่สุสานนายอำเภอได้พบว่าในโลงศพของหญิงแก่เอมิลี่นั้นเต็มไปด้วยก้อนหินมันทำให้เขายิ่งสงสัยว่าเด็กสเตอร์กำลังปิดบังเรื่องราวอะไรบางอย่างเกี่ยวกับศพทุกศพที่เขาเป็นคนฝัง แต่ขณะที่เด็กสเตอร์กำลังตกแต่งศพของเอ็ดวินอยู่นั้นเขาก็ได้ยินเสียงใครบางคนที่แอบเข้ามาในห้องเก็บศพและมันก็คือไมเคิลที่ลงมือฆ่าเด็กสเตอร์ตายอยู่ที่นั่น ต่อมาไมเคิลได้พบกับชายขี้เมาที่ชื่อทอมโดยไมเคิลได้อ้างว่าเขาคือบิลลี่คอนเนอร์สที่สิงอยู่ในร่างของไมเคิลและเขากลับมาเพื่อล้างแค้น เมื่อทุกคนกลับมาที่ห้องเก็บศพพวกเขาพบว่าเด็กสเตอร์นั้นได้ถูกฆ่าตายและแคโรไลน์ยังบอกกับทุกคนว่าไมเคิลได้แอบหนีจากโรงพยาบาลและกำลังมุ่งหน้าไปที่บ้านของอแมนดา และเมื่อพวกเขาเดินทางไปถึงที่นั่นพ่อของอแมนดาก็โกรธจนเลือดขึ้นหน้าที่ไมเคิลบุกรุกเข้ามาหาลูกสาวของเขาถึงห้องนอนเป็นเหตุให้ทั้งสองครอบครัวได้มีปากเสียงทะเลาะวิวาทกันทำให้นายอำเภอต้องรีบนำตัวของไมเคิลกลับออกมาจากที่นั่นโดยด่วน หลังจากนั้นอีไลและแคโรไลน์ต้องการให้ไมเคิลกลับไปรักษาตัวที่บ้านเพื่อต้องการให้ลูกชายของเขาไม่ต้องพบเจอกับอแมนดาอีกต่อไป แต่ไมเคิลปฏิเสธที่จะไปจากเมืองนี้และไมเคิลได้รู้แล้วว่าบิลลี่คอนเนอร์สก็คือพ่อที่แท้จริงของเขา ต่อมาทอมขี้เมาประจำเมืองได้เล่าเรื่องที่ถูกไมเคิลข่มขู่ให้กับนายอำเภอฟังรวมถึงเรื่องที่ไมเคิลอ้างว่าเขาคือบิลลี่คอนเนอร์สที่สิงอยู่ในร่างของไมเคิลแต่นายอำเภอก็ไม่เชื่อและคิดว่าทอมนั้นพูดจาไร้สาระ ดูเหมือนว่าในตอนนี้อาการป่วยของไมเคิลไม่มีทีท่าว่าจะดีขึ้นนอกจากนั้นไมเคิลยังเริ่มแสดงพฤติกรรมที่ก้าวร้าวจนพลั้งมือทำร้ายหมอชูนเมเกอร์จนได้รับบาดเจ็บ ขณะที่ทอมพยายามเตือนอีไลและแคโรไลน์ว่าไมเคิลกำลังถูกครอบงำจากบิลลี่แต่อีไลก็ไม่เชื่อและคิดว่าทอมพยายามปั่นหัวลูกชายของเขาซึ่งทอมรู้ดีว่าอันตรายนั้นใกล้จะมาถึงตัวทำให้เขาตัดสินใจที่จะหนีออกจากเมืองหนีการตามล่าของบิลลี่ในร่างของไมเคิล แต่สายเกินไปไมเคิลได้พบตัวทอมและโยนร่างของเขาลงจากสะพานจนร่างกระแทกหม้อแปลงไฟฟ้าจนเสียชีวิต ต่อมาหมอชูนเมเกอร์จึงได้เล่าเรื่องราวของบิลลี่ให้กับสองสามีภรรยาได้ฟังว่าในอดีตบิลลี่นั้นเป็นเด็กหนุ่มขี้อายชอบเที่ยวเล่นอยู่แต่ในป่าและยังมีเรื่องเล่าอีกว่าเขาสามารถสื่อสารกับแมลงได้แต่เป็นเวลาหลายสิบปีมาแล้วที่บิลลี่คอนเนอร์สได้หายตัวไปอย่างลึกลับ ในคืนนั้นเองไมเคิลแอบไปหาอแมนดาอีกครั้งเพื่อเตือนเธอให้รีบหนีออกจากเมืองก่อนที่เรื่องเลวร้ายจะเกิดขึ้นทันใดนั้นเองอแมนดาก็เผลอทำมีดบาดเข้าที่มือและขณะที่อแมนดาขึ้นไปบนห้องไมเคิลจึงได้แอบเลียหยดเลือดที่เปรอะเปื้อนของอแมนดาทำให้สัญชาตญาณดิบของสัตว์ร้ายในตัวเขาต้องการที่จะทำร้ายอแมนดาแต่ด้วยความรักที่มีต่อเธอทำให้ไมเคิลเลือกที่จะพุ่งหนีออกทางหน้าต่างเพื่อป้องกันไม่ให้บิลลี่ในร่างของเขาฆ่าเธอ เมื่อไมเคิลกลับมาถึงที่โรงพยาบาลไมเคิลทุกข์ทรมานจนไม่อยากจะมีชีวิตอยู่เขาจึงขอร้องให้รีบฆ่าเขาในทันทีก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินแก้จากนั้นไมเคิลได้บอกให้นายอำเภอไปที่บ้านของไลโอเนลแล้วเขาจะได้พบความจริงกับสิ่งที่ถูกซ่อนเอาไว้ในห้องใต้ดินของบ้าน และเมื่อนายอำเภอไปถึงที่นั่นเขาก็พบกับโครงกระดูกของไลโอเนลที่ถูกล่ามโซ่เอาไว้และใกล้ๆกันนายอำเภอยังพบกับโซ่ที่เคยใช้ล่ามบิลคอนเนอร์สเอาไว้ แต่หลังจากที่นายอำเภอและอีไลออกไปได้ไม่นานไมเคิลก็เกิดอาการช็อกขึ้นมาอย่างกระทันหันร่างกายของเด็กหนุ่มกระตุกชักเกร็งใบหน้าของเขาเริ่มบิดเบี้ยวและแล้วสิ่งที่น่าสยดสยองก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าทุกคนที่อยู่ในห้องเมื่อไมเคิลนั้นได้เจริญเติบโตเต็มวัยและลอกคราบจากร่างเดิมที่เป็นมนุษย์กลายเป็นสัตว์ประหลาดกระหายเลือดจากนรก เป็นเวลาเดียวกันที่ผู้พิพากษาเคอร์วินและฮอเรสพ่อของอแมนดาก็ได้เดินทางมาถึงที่โรงพยาบาลทันใดนั้นไมเคิลที่ได้กลายร่างเป็นสัตว์ประหลาดก็ลงมือฆ่าฮอเรสอย่างโหดเหี้ยม เมื่อนายอำเภอมาถึงที่โรงพยาบาลเจ้าสัตว์ประหลาดก็ได้พุ่งทะลุหนีออกไปทางหน้าต่าง เมื่อพวกเขาไล่ตามมันเข้าไปในป่าพวกเขาก็พบศพของฮอเรสและดักแด้ผิวหนังมนุษย์ซึ่งมันก็คือผิวหนังของไมเคิล ขณะที่ผู้พิพากษาเคอร์วินกำลังจะเผ่นหนีออกจากเมืองเจ้าสัตว์ร้ายตัวนั้นก็ไล่ตามเขามาติดๆจนกระทั่งผู้พิพากษาเคอร์วินได้หนีมารวมกลุ่มกับคนอื่นที่ทำการอำเภอ และหลังจากนั้นเขาจึงสารภาพเล่าความจริงทั้งหมดที่เกิดขึ้นว่าเป็นเพราะไลโอเนลน้องชายของผู้พิพากษาเคอร์วินที่จับได้ว่าซาร่าภรรยาของเขาเป็นชู้กับบิลลี่ไลโอเนลจึงพลั้งมือฆ่าซาร่าและขังบิลลี่เอาไว้ในห้องใต้ดินจากนั้นเขาจึงบังคับบิลลี่ให้กินซากศพที่ไลโอเนลขโมยจากสุสานเพื่อประทังชีวิตรวมถึงศพของซาร่าภรรยาของเขา และนั่นคือสาเหตุที่ทำให้บิลลี่คอนเนอร์เปลี่ยนแปลงจากมนุษย์ไปเป็นสัตว์ร้ายจนกระทั่งมันได้ฆ่าไลโอเนลและก่อเหตุข่มขืนแคโรไลน์เมื่อ 17 ปีก่อน ขณะที่ผู้พิพากษาเคอร์วินกำลังเล่าความจริงให้ทุกคนฟังเจ้าสัตว์ประหลาดก็พยายามบุกเข้ามาที่นั่นและมันได้ฆ่าผู้พิพากษาเคอร์วินด้วยการกระชากหัวของเขาหลุดออกจากร่าง ในตอนนี้ทุกคนได้แกะรอยเจ้าสัตว์ร้ายเข้าไปในป่าและมันกำลังไล่ล่าอแมนดาเพื่อจับเธอสืบพันธุ์เช่นเดียวกันกับที่บิลลี่เคยข่มขืนแคโรไลน์เมื่อครั้งในอดีต แต่สายเกินไปเจ้าสัตว์ร้ายมันได้ข่มขืนอแมนดาจนสำเร็จความใคร่ก่อนที่ทุกคนจะมาพบร่างของเธอ และใกล้ๆบริเวณนั้นเอง เจ้าสัตว์ร้ายได้นอนแผ่หลาหมดเรี่ยวแรงจากการผสมพันธุ์ของมัน แต่แล้วอีไลก็พลาดท่าถูกมันเข้าจู่โจม แคโรไลน์จึงใช้ปืนลูกซองยิงหัวอดีตลูกชายของเธอทั้งน้ำตา พลันเสียงจักจั่นที่ร้องก้องทั่วป่าก็ถูกแทนที่ด้วยความเงียบในค่ำคืนอันนองเลือด และหนังก็จบลง The Beast Within พันธุ์สยองซ่อนนรก เป็นภาพยนตร์สยองขวัญที่ถูกสร้างขึ้นในปี 1982 ดัดแปลงจากนิยายที่ชื่อ The Beast Within ของนักเขียนเอ็ดเวิร์ด เลวีในปี 1981 กำกับโดยฟิลิป มอราศิลปินและผู้กำกับชาวฝรั่งเศส และยังเป็นผลงานการเขียนบทภาพยนตร์สยองขวัญครั้งแรกของทอมฮอลแลนด์ผู้กำกับจาก Fright Night คืนนี้ผีมาตามนัด และ Child's Play แค้นฝังหุ่น โดยใน The Beast Within พันธุ์สยองซ่อนนรก เล่าถึงเรื่องราวของไมเคิลเด็กหนุ่มที่เกิดจากการข่มขืนโดยอมนุษย์ และเมื่อไมเคิลได้เติบโตเข้าสู่ช่วงวัยรุ่น ฮอร์โมนในร่างกายของเขาจึงเกิดการเปลี่ยนแปลง เผยให้เห็นสายพันธุ์กำเนิดที่แท้จริงของไมเคิลว่าตัวของเขานั้นไม่ใช่มนุษย์ แต่มันคือสัตว์ร้ายพันธุ์นรกกระหายเลือด สำหรับฉากเด็ดในภาพยนตร์ก็คงจะหนีไม่พ้นฉากที่ไมเคิลกลายร่างเป็นสัตว์ประหลาดสุดสยอง และผู้ที่รับบทนี้ก็คือพอล คลีเมนส์ในบทบาทของไมเคิลแมคเคลียรีเด็กหนุ่มวัย 17 ที่ต้องเติบโตกลายเป็นสัตว์ประหลาด ซึ่งตัวของพอล คลีเมนส์ต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงในกองถ่ายเพื่อแต่งหน้าเอฟเฟกต์ก่อนที่จะเข้าฉาก โดยผู้ที่สร้างสรรค์ผลงาน makeup effect ในภาพยนตร์ก็คือโทมัส อาร์เบอร์แมน ช่างแต่งหน้าเทคนิคพิเศษที่เคยผ่านผลงานในภาพยนตร์ชื่อดังมาแล้วมากมาย ซึ่งที่มาของการกลายร่างมาจากการลอกคราบของตัวจักจั่นอย่างที่ทอมฮอลแลนด์นั้นได้เขียนเอาไว้ในบทของภาพยนตร์ แต่สำหรับฉากนี้ทอมฮอลแลนด์ไม่ค่อยจะชอบใจเท่าไหร่นัก และเขายังให้ความเห็นเกี่ยวกับงานออกแบบสัตว์ประหลาดอีกว่ามันดูเหมือนเอเลี่ยนมากกว่าตัวจักจั่นอย่างที่เขาตั้งใจเอาไว้ แต่ถึงอย่างไร makeup effect ในฉากกลายร่าง ผมว่ามันก็ดูสยองขวัญใช้ได้เลยทีเดียวครับ นอกจากนั้นภาพยนตร์เรื่องนี้ยังเป็นการท้าทายสมาคมภาพยนตร์อเมริกาเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นฉากข่มขืน ความรุนแรงในภาพยนตร์ โดยก่อนหน้าที่ The Beast Within จะออกฉาย ภาพยนตร์เรื่องนี้ถูกจำกัดให้เป็นเรท X ทำให้หลังจากนั้นจึงได้มีการตัดฉากความรุนแรงออกไปบางส่วน จนในที่สุด The Beast Within ก็สามารถออกฉายโดยได้เรท R ไปในที่สุด ต่อมา The Beast Within จึงได้ทำการโปรโมทโฆษณาภาพยนตร์ โดยใช้ข้อความประชาสัมพันธ์ว่าให้ระวังภาพความรุนแรงและสยองสุดขีดที่จะเกิดขึ้นในโรงภาพยนตร์ บวกกับงานออกแบบโปสเตอร์ที่ดูโดดเด่นน่าสนใจ เพื่อหวังสร้างกระแสให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ประสบความสำเร็จและโด่งดัง แต่หลังจากที่ภาพยนตร์ได้ออกฉาย นักวิจารณ์ภาพยนตร์ส่วนใหญ่ได้ให้คะแนนและวิจารณ์ในเชิงลบ ทำให้ The Beast Within โกยรายได้จากทั่วโลกไปเพียง 7.7 ล้านเหรียญสหรัฐ จากต้นทุน 5 ล้านเหรียญสหรัฐ มากันที่ความน่าดูของภาพยนตร์เรื่องนี้ เว็บไซต์ IMDb ได้ให้คะแนนเอาไว้ที่ 5.6 เต็ม 10 ส่วนทางด้านของเว็บไซต์ Rotten Tomatoes ได้ให้คะแนนความน่าดูเอาไว้เพียง 17% เท่านั้น สรุปแล้ว The Beast Within พันธุ์สยองซ่อนนรก เป็นภาพยนตร์สยองขวัญที่แปลกประหลาด ฉากสยองนองเลือดก็ถือว่าทำออกมาได้ดี แต่สำหรับรายละเอียดเนื้อเรื่อง ผมว่ายังมีหลายอย่างที่ไม่ค่อยสมเหตุสมผล ใครที่ชอบหนังแนวสัตว์ประหลาดไล่ฆ่าคน ผมขอแนะนำให้รับชมหนังเรื่องนี้ครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของภาพยนตร์ The Beast Within พันธุ์สยองซ่อนนรก ที่ผมได้นำมาฝากคอหนังสยองขวัญกันในคลิปนี้ ก่อนจากกันฝากกดติดตาม กดถูกใจ กด Subscribe ให้กับช่องกันด้วยนะครับ ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกการรับชม ทุกการกดแชร์ แล้วพบกับรายการหนังผีวิดีโอเก่ากันได้ใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ หนังผีวิดีโอเก่า
เอ็มมุกฟาย มูฟวี่อินไซด์